ขยับมาเกี่ยวกับเรื่องของกีฬากันแน่ค่ะ ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเพิ่นจัดการแข่งขัน ฟุตบอลชิงชนะเลิศมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยเทือที่ สาม รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศเพื่อส่งเสริมกิจกรรมด้านกีฬาระหว่างสถาบันอุดมศึกษา ชิงเงินรางวัลกว่าจำนวน สี่แสน บาทค่ะ ที่สนามฟุตบอล ยู บี อาร์ ยู Happiness Stadium นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นางสาวราพรรุ่งตการรองปลัด กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศ มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยเทือที่ สาม รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ โดยมีผู้บริหารมหาวิทยาลัย ตัวแทนนักกีฬาและกองเชียร์จากหลายสถาบันค่ะ เข้าร่วมกันอย่างคับคั่ง ซึ่งมีทีมฟุตบอลที่ผ่านมาเข้ารอบสุดท้าย เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ยี่สิบสี่ ทีมนำกัน มีทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะคะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำค่ะ
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศแห่งมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยเทื่อที่สามนี้นะครับเป็นรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศเป็นหนึ่งในโครงการของสำนักงานปลัดกระทรวงอวครับที่ตระหนักถึงความสำคัญในการฟื้นฟูกิจกรรมด้านการกีฬาระหว่างสถาบันอุดมศึกษาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมทักษะด้านกีฬาสร้างความสามัคคีในหมู่นักศึกษาเป็นเวทีพัฒนาศักยภาพนักกีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศในอนาคตรวมไปถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดอุบลราชธานีนำนะครับซึ่งได้กำหนดการจัดแข่งขันออกเป็นสองรอบก็คือรอบคัดเลือกระดับภูมิภาคห้าภาคและก็รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศทางราชภัฏอุบลราชธานีก็เป็นเจ้าภาพในเทื่อนี้ครับ
ค่ะ ส่วนของรางวัลการแข่งขันนะคะ ทีมที่ผ่านเข้ารอบ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศจะได้รับเงินรางวัลสนับสนุนทีมละ สองหมื่น บาทค่ะ และรางวัลชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัล เหรียญรางวัล และเงินรางวัลจำนวน สี่แสน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ จะได้รับเงินรางวัล สองแสน บาท รองชนะเลิศอันดับที่สองได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท และรองชนะเลิศอันดับที่สามได้เงิน แปดหมื่น บาทตามลำดับนะคะ โดยสุดท้ายในช่วงของพิธีเปิดการแข่งขันนะคะอย่างเป็นทางการนะคะ ก็เป็นการเข้าสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่บอกว่าเป็นแมตช์สำคัญ เป็นการพบกันนะคะ ระหว่างทีมเจ้าภาพก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกับทีมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ที่แฟนบอลทั่วประเทศตั้งตารอชมการแข่งขันในเทือนี้ ซึ่งจะมีการจัดขึ้นไปยาวไปจนฮอดวันที่ สิบ กันยายนนั่นเองค่ะ
อ่าอุบล